สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่อง N JOY CUT สอนตัดต่อนะคะ วันนี้เราจะมาสอนการใส่การ์ดนะคะ ใน YouTube ด้วยมือถือเลยโอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ทุกคนก็เข้ามาที่ Google Chrome ของเราก่อนเลยนะ กดไปเลย แล้วก็พิมพ์ว่า YouTube นะคะYouTube ช่องของตัวเองนะ มันก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ ให้ทุกคนคลิกไปที่มุมบนด้านขวานะคะ ที่เป็นโลโก้ชื่อของเราเลย แล้วก็มาที่ตรงนี้ค่ะ Creator Studio นะคะ มันจะถามว่า ดาวน์โหลดแอป หรือใช้ Studio ต่อนะคะ ให้เรากดไปที่ใช้ Studio ต่อนะ โอเค รอสักครู่ค่ะ หน้าจอก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ ให้เรากดมาที่วิดีโอค่ะ ช่องที่2โอเค แล้วก็เลือกวิดีโอที่เราต้องการได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะเลือกเป็นอันนี้ โอเค พอคลิกปุ๊บนะคะ ทุกคนให้กดไปที่รูปดินสอนะ นี่นะคะ ดินสอ โอเค แล้วก็รอสักครู่หนึ่งทุกคน เห็นด้านขวาไหมคะ ด้านขวาตรงนี้นะ มันจะเขียนว่าการ์ดค่ะกดเข้าไปเลย โอเค ทีนี้หน้าจอก็จะอยู่แบบนี้นะคะ ทุกคนก็สามารถคลิกเพิ่มได้นะว่าจะเป็นเขาเรียกว่าจะเอาอะไรใส่ลงไปนะวิดีโออะไรนะ ทุกคนก็เลือกว่าจะให้มันอยู่ตรงไหนได้เลยนะคะ แล้วก็กดบวก นี่ แล้วก็เลือกวิดีโอที่ชอบนะคะ สมมติเอาอันนี้เรียบร้อย เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ใครอยากใส่อีกก็ใส่ได้นะ ก็คือเลื่อนไอ้ตรงเนี้ยค่ะ ให้ไปอยู่ตรงที่ต้องการ แล้วก็ มาที่บวกค่ะ บวกการ์ด เราจะเอาการ์ดอะไรไปใส่ก็ได้นะ จะเป็นวิดีโอ เป็น playlist หรือว่าเป็นช่องก็ได้นะอันนี้ส่วนมากจะเป็นวิดีโอนะคะ ให้เราคลิกไปที่วิดีโอ แล้วก็เลือกอีกเช่นเคยนะ อันนี้ก็ได้ ใส่อีกก็ได้นะคะ ใส่ไปเลย จะใส่ตรงนี้ แล้วก็บวกการ์ด วิดีโอ แล้วก็เลือก อันไหนก็ได้นะ โอเค เอาสักประมาณนี้แหละ พอเสร็จแล้วนะคะ ให้เรา กดคำว่าบันทึกค่ะ เรียบร้อย เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า มันจะเล่นยังไงนะคะ การ์ดนี่มันมาตอนไหน นี่ไงมันจะขึ้นมาแบบนี้เลยนะคะ โอเค เพื่อนๆสามารถไปทำตามกันได้เลยนะคะ ไม่ยากนะคะ ก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ